เดี๋ยวผมจะหานี่พาไปสอนหาปุ่มทั้งหมดในแมปนี้นะครับ แมปชื่อว่า Roschas Hangout Game นะครับ โอเคนะฮะอย่างแรกที่เราจะเจอนะครับ ก็ตรงนี้เลย เดี๋ยวไปต้นไม้ของพ่อนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายปุ๊บเจอไอ้โนโนตรงนี้แล้วก็กด เดี๋ยวเปลี่ยนไป ไม่เหมือนเดิม อันที่สองนะครับเดินมาปุ๊บนี่โนโน เนี่ยนะ จะมีต้นไม้สองต้นตรงนี้ แล้วก็จะมีอันนี้เลยครับกดเลยครับ แล้วเราจะนั้น อ่าต้นไม้ตรงแถวนี้ น่าจะอยู่ตรงแถวเลมอน ขายน้ำ มาอยู่ตรงนี้แล้วเราก็เดินตรงไป เอ๊ะเดินเลี้ยวซ้ายแล้วเราก็จะเจอ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปที่หลังบ้านนะครับ หลังบ้านเราเดินไปทางซ้าย เจอแล้ว แล้วอีกอันก็อยู่ตรงนั้นนะครับ ตรงไอ้แม่น้ำเนี่ย ไปแล้วครับ เดี๋ยวแล้วนี่ มันเนียนมากเลย กดเล็บเลย มันก็จะไม่มืดๆนะครับ ถ้ากดครบหมดแล้วให้ไปดูหัวใจถ้าเกิดครบแล้วก็ไปที่บ้านนะครับ ยังไม่ครบ ตรงไหนอีกอ๋อตรงนั้นตรงเต็นท์นะครับ โอเคมันจะมืดอย่างนี้เลย เราไปดูกัน นี่ เต็นท์นะครับ นะครับ แล้ว จะนี่ของในบ้านหายไปนะ แล้วก็เราก็ต้องหาช่องที่ตรงไปใหม่เราก็จะต้องไปที่ไหนก็ไม่รู้ นี่เดินมา อยู่ตรงนี้นะครับแถวๆนี้แล้วก็ไป รูปแล้วก็จะร่วง แล้วก็เห็นต้นไม้ เราว่ามาแล้วหก จบเลยก็ไม่รู้นะผม เอาเป็นว่า ผมเดี๋ยวผมมาต่อ อี พี สองเลยนะเพราะว่าผมกลัวตอนนี้ ใครที่เล่นมาถึงตรงนี้แล้วบอกแล้วบอกผมด้วยนะครับว่ามันเป็นยังไง